พีส้มอะผิงปะเรดเรดอ๋อเป็นเรดปะขวิตใต้เห็นแลนเทนแลนเเป็นสีเรดปะสีแดงโหนแลนเทนสีเรดปะไล่เลยไอ้สียู่ พีชิปปอรมีปอปเปก็มีดยโอ้โอหาแล้ว